สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาอยู่ในช่วงของ GUNPLA Tips นะฮะ ห่างหายไปนานนะครับ แล้วก็ได้โอกาสกลับมาสักที เนื่องจากที่ไม่มีกันพลาให้ต่อแล้วนะฮะ ก็เอา เรียกว่าของใช้ที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ แล้วก็เป็นความรู้เก่าๆนะฮะ เอามาแชร์กันนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า อันเนี้ย ก็คือตะไบแก้วนะครับ หน้าที่ของเขาก็คือการขัด ชิ้นส่วนนะครับ ให้ รอยตัดเกรดนะครับ หรือว่า nub mark นะครับ ที่มันเป็นจุดขาวๆเนี่ยได้จางหายออกไป อันนี้ก็คือ เอ่อบางส่วนนะครับที่ทำไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ยังไม่ได้ตัด nub mark นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ขัดด้วยตะไบแก้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะขัดด้วยตะไบแก้วจะเห็นว่าจุดขาวๆเนี่ย มันจะหายไปจนถึงเรียกว่าเบาบางลงนะครับ แล้วถ้างานมันจะเนี้ยบมากกว่าเดิมก็คือต้องพ่นด้วยพ่นเคลียร์อะไรต่างๆนะครับ งานมันก็จะเนี้ยบมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการใช้งานไปแล้วนะครับอ่ะต่อไปทีนี้ ชิ้นทดสอบนะครับ ก็คือจะเป็นชิ้น part สีดำที่จะเห็นได้ง่ายหน่อย ก็คือชิ้นทดสอบแรกเนี่ย มันจะเป็นรอย nub mark นะครับที่ติดอยู่กับ ตัวของ part ชิ้นส่วนอยู่แล้ว อีกอันนึงนะครับจะเป็นรอยตัดเกรดที่ผม จะให้มันเป็นติ่งออกมาหน่อยนึงเพื่อที่จะเป็นการสาธิตว่า เอ่อถ้าเราตัดติ่งออกมาแล้วนะครับ หน่อยนึงเนี่ยเราก็ยังใช้ตัวของตะไบแก้วนะครับในการทำชิ้นงานตรงนี้ได้ เพื่อที่จะได้เห็นแบบ before after นะฮะก่อนแล้วก็หลังนะครับ ทีนี้ก่อนเราจะไปถึงการสาธิตเราจะมาดูตรง อันนี้ก่อนตะไบแก้วเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ฮิตนะฮะก็น่าจะปีถึงสองปีที่แล้วนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ซื้อมาใช้นะครับ ทีนี้ การดูแลรักษานะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือเมื่อจบงานแล้วเนี่ย ก็ควรจะมีแปรงนะครับเอ่อเอามาขัด พวกฝุ่นนะออกไป อันนี้ก็คือจะเป็นพวกรอยฝังลึกที่มันแบบขัดไม่ได้แล้วนะ หรือบางท่านก็อาจจะใช้คู่กับ จุ่มน้ำนะครับ คล้ายๆแบบ ฟองน้ำที่เป็นแบบฟองน้ำขัดกระดาษทรายน้ำเออเป็นกระดาษทรายน้ำเอาไปขัด คู่ด้วยกันได้นะครับ อ่ะทีนี้ ราคานะครับ ก็ เห็นถูกสุดนะฮะก็น่าจะประมาณสิบเก้าบาทนะฮะจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆซื้อหานะครับ แต่ราคามันไม่ควรเกิน สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับประมาณนี้ ก็แล้วแต่ว่าจะเจอถูกหรือแพงนะครับ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ เอ่อตอนแรกๆเขาขายกันเป็นหลักร้อยเลยนะครับ แล้วก็จริงๆก็มีหลายๆคนชี้ทางว่าเราควรจะไปสั่งใน Shopee Lazada นะ เพราะว่าเออมันมาจากจีนนะครับ เอ่อโดยส่วนใหญ่อันเนี้ยอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็มันก็คือตะไบขัดเล็บนั่นเองนะครับ จะเป็นตะไบขัดเล็บที่เป็นแก้วนะครับ ซึ่งตะไบขัดเล็บเนี่ยเอ่อมันมีทั้งแบบฟองน้ำนะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ของผู้หญิงนั่นแหละนะครับ ซึ่งเอ่อผมก็มีบางส่วนนะ แต่ผมจะใช้เป็นงานอื่นอย่างเช่นไอ้พวกเนี้ยก็เอาไว้ปัด นะฮะ ปัดฝุ่นปัดอะไรไปนะครับ ก็อ่ะคร่าวๆตามนี้คือแบบ พูดมาเยอะนะฮะ ทีนี้การสาธิตเนี่ยผมก็จะตะไบเลยนะฮะ โดยที่ เอ่อเราจะมาดูชิ้นงานพร้อมๆกัน ต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะ ไม่ได้ เอ่อสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวในการขัดเนี่ยมันเป็นการทำงานผ่านหน้ากล้องด้วย อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดในส่วนของผมนะ ก็ข้อดีของตะไบแก้วก็คือเขาก็บอกกันว่ามันสามารถมองทะลุเห็นชิ้นงานสำหรับผมมันเฉยๆนะ มันไม่เรียกว่าข้อดีนะ เฉยมากนะครับ อันเนี้ยเวลาเราขัดเนี่ยเราเห็นตัวฝุ่นผงเนี่ยมันติดมาที่ตัวตะไบแล้วนะครับ เราก็ขัดไป นะฮะ นี่ มันจะเกิดความเงาด้วยนะฮะ แล้วเราจะเห็นเลยว่าจุดขาวๆเนี่ย จริงๆอ่ะมันยังมีอยู่หน่อยนึงนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับอีกฝั่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตะไบกันเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจุดตรงนี้ สิ่งที่เราควรจะใช้ในงานตะไบนะครับ ก็คือพื้นที่ที่มันแบบ ไม่ได้โค้งมากจนเกินไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่มันโค้งไปเนี่ย เนื่องด้วยตะไบเนี่ย มันอาจจะใช้งานได้ไม่ดีพอนะฮะ อ่ะ นี่ เรียกว่าเรียบเลยนะฮะ แล้วก็มีเพิ่มความเงาของตัวชิ้นงานด้วย ก็เราจะสามารถขัดมันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจก็ได้นะครับ นี่ จนกว่ารอยขาวๆมันจะหายไปเลยสนิทเลยก็ได้นะฮะ นี่ ตรงนี้ยังไม่ได้ขัด อ่ะ อีกหนึ่งจุด อ่ะ เราจะขัด นี่ อันนี้ก็คือแบบ เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบจบ ในแบบการขัดครั้งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบทั่วไปที่ผมใช้อยู่มันก็จะเป็นอันนี้ นะฮะ อันนี้มันจะขัดสามขั้นตอนนะฮะ คือขัดหยาบไล่เป็นถุงละเอียดนะฮะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกัน ในวันถัดไปถ้าสนใจนะครับ หรือฟองน้ำนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกัน แต่มาวันนี้มันจะเป็นในเรื่องของตะไบแก้วก่อนนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ เราขัดพวกนี้ออกนะฮะ ใช้เสร็จก็ทำความสะอาด มันก็จะใช้ได้นานมากขึ้น ทีนี้ต่อไปเรามาดูชิ้นที่ผมตัดติ่งไว้นะครับ ตัดติ่งไว้ และเราจะมาลองงานนี้กัน ซึ่งต้องบอกว่าตัดติ่งเนี่ยฟองน้ำใช้ไม่ได้นะ แล้วก็มันน่าจะใช้ได้แค่ตรงที่เป็นแท่งนะครับ เท่านั้น นี่ อ่ะตัดติ่งหายไปเลยเห็นไหมนี่ ติ่งหายไปแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่มีรอยขาวด้วย ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ตัดติ่งไว้นะฮะ ขัดไป แต่โดยส่วนตัวนะครับ เรื่องงานขัดเนี่ยบอกเลยว่าไม่ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำอ่ะพูดตรงๆ คือแบบส่วนใหญ่จะจะตัดให้มันเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใช้อาร์ตไนท์ในการเล็มๆนะฮะ ให้มันจบไปตรงนั้นนะฮะ แต่นี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ซื้อมานานแล้ว แต่ไม่เคยทำคลิปสาธิตสักทีนะฮะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่มีอะไรให้ต่อ ก็ถือเวลานะครับ เอามาสาธิต ซึ่งโดยปกติส่วนใหญ่เนี่ย part ชิ้นสีดำเนี่ยเราจะเห็นรอยตัดเกรดอย่างชัดเลยใช่ไหม นี่ นี่ ข้อดีของงานที่เป็นตัวตะไบแก้วเนี่ยก็คือมันขัดเงานะฮะ จบในอันเดียวเลย อันนี้จะมีติ่งอยู่นะฮะ เดี๋ยวเห็นชัดไหม อันนี้มีติ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะตะไบจนติ่งเนี่ยมันหายไปเลยนะครับ ก็โดยปกติเราในการตัดชิ้นส่วนเราก็จะตัดสองครั้งใช่ไหม แล้วก็เราจะใช้อาร์ตไนท์เนี่ยในการค่อยๆเล็มค่อยๆเล็ม แต่อันเนี้ยเราจะใช้ตัวของตะไบแก้วเนี่ยในการทำตรงนี้ให้เรียบร้อยภายในขั้นตอนเดียวนะครับโอเคเรียบร้อย นี่คือ part ชิ้นสาธิตนะฮะของงานที่ใช้ด้วยตะไบแก้วนะครับ คร่าวๆนะฮะก็คือตามนี้วิธีเก็บรักษาก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้แปรงนะครับในการขัดฝุ่นออกไปหลายๆท่านอาจจะไปล้างน้ำทำความสะอาดอันนั้นก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าเอ่อถ้าเราใช้ตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยการทำความสะอาดอ่ะมันจะยากขึ้นนะผมก็ใช้แปรงเนี่ยแหละในการทำความสะอาดนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องไปเปียกอะไรมากมายนะฮะโอเคคร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับคลิปสาธิตนะฮะในการขัดรอยตัดเกรดนะครับ ด้วยตะไบแก้วนะครับผมก็หวังว่าทริปเล็กๆน้อยๆอันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์แล้วก็นำไปใช้งานให้เหมาะสมกับตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ ชิ้นสาธิตนะฮะก็จะเป็นตามนี้นะครับ เป็น part ชิ้นสีดำนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ GUNPLA Tips นะฮะไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม